นี่คือคุณกาลเวลานะคะซึ่งเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตมา 4 ปี ท่านผู้ชมดู step การวิ่งเขาเนี่ยแทบจะไม่รู้เลย แต่มือเขายังยกไม่ได้ แต่คุณดูขาเป็นมา 4 ปี อาจารย์ก็ไม่เชื่อสายตา เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ คุณกาลเวลาเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตมา 4 ปีแล้ววิ่งได้ขนาดนี้ และที่สำคัญที่สุดเพิ่งไปเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์มา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณกาลเวลา คุณเป็น
คุณหมอเขาให้ทำสแกนสมองเขาว่าเส้นที่ตีบทำไมเลือดมันจะหลุดแล้วเขาบอกว่าพันคนไม่มีนะคะที่เป็นโรคนี้แล้วเลือดมันจะหลุดนอกจากทำใจว่าเป็นคนไข้ติดเตียงแต่ทำไมกาลเวลาก็ได้บอกว่าทานยาสมุนไพรของคุณหมออุบล
ใช่ โอ้โหแล้วก็
แล้วพอดีกาลเวลาก็แนะนำกาลเวลาสิ้นหวังมันมีแรงไม่มีอะไรแต่ตอนนี้พอไปหาหมอเลือดก็ดีเบาหวานไม่มีความดันไม่มีปกติหมดทุกอย่าง
เดี๋ยว แล้วคุณกาลเวลาเป็น
ตอนแรกอะคุณหมอให้กาลเวลาเช็คความดันทุกวันเลย ตอนนี้ความดันไม่มีเบาหวานไม่ปกติหมดเลือดดีทุกอย่างคุณหมอเลยไม่ให้รักษาที่โรงพยาบาลให้มารักษากับอนามัยที่บ้านแทนการก็ยังงงพอเขาให้เขาสแกนทีนี้หมอใหญ่ที่เกี่ยวกับสมองของการบอกว่าเส้นเลือดที่ตีบอยู่อะทำไมมันถึงแข็งแรงทำไมมันถึงสะอาดเลือดที่ตีบอยู่เหลือ เล็กกว่าหัวไม้ขีดอีกจะหลุดแล้วทำอะไรมา
คุณหมอนัดแล้วสแกนสมองแล้วเส้นเลือดที่ตีบกลับดีขึ้นและเบาหวานก็ลดแทบไม่มีแล้วใช่ไหม
ไม่มีค่ะเบาหวานไม่มีแล้วความดันก็ไม่มีค่ะปกติทุกอย่างเหลือแต่ว่าเส้นเลือดที่ตีบเหลือนิดเดียวจะหลุด
จะหลุด
ประมาณอีก 2-3 เดือนก็จะหยุดยาละลายริ่มเลือดนั่นคือหายเป็นปกติดีแล้วค่ะเป็นคนธรรมดาแล้ว
ใช่ และที่สำคัญที่สุดเนี่ยคุณกาลเวลาวิ่งกี่รอบเนี่ย
วิ่งได้แล้วค่ะตอนนี้ปกติแล้วค่ะวิ่งได้เหมือนคนปกติแล้วค่ะขึ้นเขาก็ได้
โอ้โหท่านผู้ชมคุณกาลเวลาอายุเท่าไหร่คะโทษที
54ค่ะ
54ตอนเป็นนี่เป็นอายุเท่าไหร่
50ค่ะ
50เป็นมา4 ปีเพราะฉะนั้นตรงตามตำราเป๊ะเลยคนที่ยังไม่เกิน5 ปีคุณจะต้องมีหวังคุณจะต้องมีความหวังให้กับตัวคุณเองและที่สำคัญที่สุดมันประจักษ์ชัดที่ตัวคนไข้เองชัดเจนมากว่าวิ่งได้ขนาดนี้และหายแต่มือเนี่ยยังไม่เข้าที่ท่านผู้ชมดูวิ่งวันละกี่กิโลฮะ
วันละ3ค่ะ
วันละ 3 กิโลและที่สำคัญที่สุดท่านผู้ชมขาเลี้ยงหลานได้แล้วค่ะ
3 มันมีผิวพรรณเราเปลี่ยนไปเราอ้วนขึ้นเราดีหมดทุกอย่างหน้าตาเราเปลี่ยนไปหมดคนเห็นคนทักทุกวันนี้ก็ยังทักทำไมขาวขึ้นดูกันคนข้างบ้านนี่ว่ามันเก่งเว้ย
ดื่มตัวนี้
คือ ใช่ค่ะ happy ค่ะ
ดื่มตัวนี้ ดื่มตัวนี้มันไม่ใช่ดีใจธรรมดามันเป็นการมหกรรมของการพลิกชีวิต
ใช่ค่ะคือเราอยากให้คนไข้ที่เป็นเหมือนกันอะลองเปิดใจดูเถอะค่ะ
จาก ต้นตอสาเหตุของโรคมันคือเส้นเลือดในสมองตีบหรือว่าเส้นเลือดเราเนี่ยมีการอุดตันอย่างเงี้ยเนี่ยถ้าหลอดเลือดเราดีเนี่ยร่างกายเราก็จะดีเหมือนคุณกาลเวลาเนี่ยชัดเจนมากเลยคุณกาลเวลามีปัญหาก็คือก้อนเลือดเนี่ยมันไปอุดตันจนเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตตอนนี้ก้อนเลือดลดลงเหลืออยู่นิดเดียวและการเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต4 ปีทุกทรมานแค่ไหนแต่ตอนนี้เขาก็มีชีวิตอยู่ที่ดีที่สุดและเขาก็บอกเลยว่าเขาจะไม่เปลี่ยนใจเพราะว่าเขาได้ชีวิตใหม่ที่สดใสแข็งแรง